สวัสดีครับ พุทธธรรมคำสอนสะท้อนสัตว์ ทุกประเด็นจะเห็นชัดในมรรคผล คือผลงานการกระทำของทุกคน ที่วนว่ายในวังวนผลกระทำ คนทำดีได้ดีมีไปทั่ว คนทำชั่วแล้วได้ดีมีที่ไหน ผู้คนมาเล่นหัวทั่วทั่วไป ทำดีแล้วทำไมไม่ได้ดี คนหลายคนวนว่ายในตัณหา จะนำพาให้ไปสู่ทุกวิถี โลภโกรธหลงคืออบายตัวการี คือนรกอเวจีที่น่ากลัว ความอยากได้อยากมีเป็นพื้นฐาน ความโกรธเกรี้ยวเป็นพานให้ทำชั่ว ความลุ่มหลงทุกๆสิ่งยิ่งน่ากลัว ล้วนหนทางความชั่วให้กลัวเกรง หลักการพุทธธรรมคือองค์สามตามวิถี คือมันทำความดีไม่เครียดเคร่ง สองให้เว้นจากกรรมชั่วให้ยำเกรง สามต้องเร่งทำจิตใจให้เบิกบาน หลักชีวิตถ้าคิดดีและทำดี ในวงวนก็ต้องมีเกษมสาร คนจะดีดีจริตจิตวิญญาณ มีศักดิ์ศรีมีทานมีคุณธรรม เราเกิดมา เป็นชาวพุทธ วันนี้ก็เสนอ เรื่องของศาสนาโดยครูเล็กลำปางวลกรออนไลน์ ศาสนานั้นเป็นสิ่งใกล้ตัว เป็นสิ่งที่เราเกิดมาก็ต้องมีการยึดถือ ศาสนาทุกศาสนาต่างก็สอนให้เป็นคนดีทั้งสิ้น สำหรับศาสนาพุทธนั้นได้เสนอหลักการ ที่ทำให้เกิด ความสุข ซึ่งสิ่งที่ สูงสุดก็คือ ความเวียนว่ายตายเกิด เพราะว่า มนุษย์เกิดมาเพราะกรรม เกิดมา นั้นต้องวนว่ายอยู่ใน วัฏฏะสงสารคือเกิดแก่เจ็บตาย ซึ่งเป็นสิ่งที่ พระพุทธเจ้าท่านพยายามเตือนให้ลึกถึงว่า เมื่อเราเกิด เราก็เติบโต ในระหว่างนั้นเรามีการเจ็บป่วย และในที่สุดก็ถึงแก่ สิ้นชีวิตไม่ว่าจะอายุไขหรือเป็นไปตามทางนั้น ก็จะเห็นว่าทุกอย่างไม่จริงจังยั่งยืน สิ่งที่ยึดถือไว้ก็ควรที่จะทำก็คือความดีและหลักธรรมของศาสนาศึกษาไว้นะครับ สวัสดีครับ